สวัสดีครับพบกับโจคนสวนครับมื่อนี้ก็พามาเบิ่งรถเกี่ยวคือเก่าครับเพราะว่าเกี่ยวแล้วเราบ่มีคนถ่ายให้เกี่ยวน้ำนี่ครับ นะครับ เกี่ยวน้ำ แต่ว่าเขาสั้นเพราะว่าบ่กับบ่กล้า อันนั้นปานใดล่ะครับ ถ้าท่านได้รู้แน่นอนครับนี่คือเขาสั้นเลยครับ เขาสั้น แต่ว่าถ้ามันเขา ล่มก็ค่อยเบิ่งอีกทีนึงครับ เขาสั้นเฮาก็ กาว่าเฮาก็ปรับข้อห่วง ปรับข้อขึ้นสูงๆจักหน่อยขึ้นอย่าขึ้นสูงคักนะครับ ขึ้น ขึ้นมากกะว่า ขึ้นจักหน่อยล่ะครับขึ้นเครื่องนึงล่ะไม่ครับ เราค่อย เอาฟันลง นะครับ โอเคครับ น้ำหมดเลยครับ ตรงนี้ ตรงแขวมันนี่ครับ ตรงแขวนี่เนาะครับ ต้องให้มันเพียงครับ เอาเพียงลง ให้มันสูง ให้มันเพียงครับตัวนี้แหละครับนี่ครับ กาว่าต้นมันอยู่สิผมไม่ได้จับครับ ต้นมันเนาะครับนี่เนาะ เป็นปลายมันบ่ครับหันอยู่ช่วงนี้พอดีครับ ช่วงนี้นี่ครับ จากปลายเข้ามาช่วงนี้ ครับเพราะว่า เฮาเอาช่วงนี้แต่ว่าตัดมันสิตัดต่ำกว่านี่ประมาณเขือบหนึ่งหมดครับ นะครับ นี่ครับมันสิพอดีเลยครับ ถ้าว่ามันก็สิพอดีกันครับ มันสิตัดพอดีครับตัดลงครับ เฮาขึ้นสูงกว่านี้ก็ได้คือกันครับแต่เราก็ต้องปรับข้อห่วงขึ้นครับ นะครับ อืม ก็ว่าตัวนี้มันอยู่กับคอ กับมันนั่นมันพอดีครับเนี่ยอยู่จังซี่ครับ ตัวข้างใต้ตัวข้างใต้นี่ก็สิพอดีตัดเลยครับ นั่นครับ ผมคิดว่าอันนี้ก็ มีคนถ่ายให้ซื่อครับ ตัดดีอยู่ครับ เฮาใส่เกียร์ห้าไปเลยครับ เกียร์ห้าเกียร์เร็วครับไปเลยครับ ก็พอดีครับตัด นี่นี่คือเขาสั้นครับ เดี๋ยวสิเบิ่งให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ผมว่ามันก็ เขาสั้นก็ตัดได้อยู่ครับแต่ว่าเราต้องอย่าลงเลยครับ กะว่า ตัวปลายแหลมมันเนี่ยปากแหลมมันเนี่ยให้มันอยู่สูงกว่า อันกะเบิ่งว่าปากแหลมอยู่สูงส่ำใดอ่า ตัวเฉียวตัดมันก็สิอยู่ต่ำประมาณคืบหนึ่ง มันคืบหนึ่งแหละครับให้คิดซะนั่นแหละครับ เอาลงเอาเอาเฉียวแหลมๆลงหลาย ฟันแหลมๆที่ ง่าแหลมบอกเขาเอิ้นอิหยังนี่ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่มันลงคักครับ ให้ขึ้นสูงไว้ก่อนเลยครับ เพียงข้อ ข้อเข่าแหละครับ ตัวนั้นสิตัดต่ำเองครับ ตัวฟันฟันตัดครับ อ่าเดี๋ยวผมสิถ่ายอีกเบื้องอีกที่นึงเหรอครับเอาแค่นี้ก่อนครับ ครับผม